โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ไม่เจอกันนานเลยเนาะสำหรับข่าวคราวของเกมนี้นะครับ ก็เป็นช่วง ผ่านช่วงที่ค่อนข้างเงียบมา ค่อนข้างจะนานเลยทีเดียวนะครับ หลายคนก็บ่นเนาะ ว่าแบบเอ้ยเกมไม่มีอะไรอัปเดตเลยเหรออะไรอย่างงี้ก็ เดี๋ยวก็จะมีมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลจาก Post November Community Update นะครับ จะเป็นอัปเดตประจำเดือนพฤศจิกาที่กำลังจะเข้าสู่ธันวาเนี่ยนะครับ ก็เขาก็บอกว่าใน patch หน้า patch 5.0 ที่กำลังจะมาเนี่ยช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ย จะมีอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยครับ เขาบอกว่าใน patch หน้านะครับ patch 5.0 นะครับ ปืนพก Neo Volkite นะครับ จะเข้าสู่โหมด PVP แล้ว นะครับ ก็ใครที่เป็นสาย PVP ก็รอเล่นปืนนี้กันได้ ครับผม ข่าวต่อมาครับ จำนวนผู้เล่น Space Marine 2 นะครับ ถึง 5 ล้านคนแล้วนะครับ ยอดขาย 5 ล้านชุดนะครับ ก็ประสบความสำเร็จท่วมท้นนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับผม โอเค แล้วก็จะมีอีเวนต์นะครับ เนื่องจากว่า จักรวาล Warhammer 40K เนี่ย ก็จะได้เข้าไปสู่มินิซีรีส์ Secret Level ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น หนังการ์ตูน CG เนาะ ครับผม <coughs> ที่จะฉายใน Amazon Prime นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับเรื่องนี้นะครับ ก็จะมี อีเวนต์นะครับ ซึ่งซีรีส์เนี่ยจะออกฉายใน วันที่ 10 ธันวา นะครับ ก็รอดูกันละกันครับผม แล้วก็เรื่องใหญ่ครับก็คือ patch 5.0 นะครับ เขาบอกว่า patch 5.0 จะออกในช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาคม นะครับ patch นี้จะมีอะไรบ้าง ก็จะมี Dark Angel Chapter Pack นะครับ แล้วก็จะมีด่านใหม่มาด้วยนะครับ ก็คือด่าน Operation Obelisk ครับผม ใน Dark Angel Chapter Pack นะครับ ก็จะมี ชุด Dark Angel Champion นะครับ จะเป็นชุดพิเศษสำหรับคลาส Bulwark นะครับ นี่ชุดนี้เลยนะครับ เท่มากนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชุดนี้ไม่สามารถที่จะ customize ได้นะครับ เปลี่ยนสีอะไรไม่ได้ครับผม ก็น่าเสียดายหน่อยนะครับ แต่ก็นั่นละตามนั้น แล้วก็จะมี skin เฉพาะของ Dark Angel Chapter นะครับ ก็จะมี Auto Bolt Rifle นะครับ Plasma Pistol Power Sword แล้วก็โล่นะครับ นี่ก็ตามนี้เลยตามรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสีมีเครื่องตกแต่งต่างๆนะครับใน Dark Angel Chapter Pack นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตาม Chapter ต่างๆเนาะของ <coughs> Space Marine นะครับ เช่น Second Founding Successor Chapter of the Dark Angel นะครับ Angel of Absolution นะครับ Angel of Redemption นะครับ Angels of Vengeance นะครับ The Unnamed Blades of Vengeance แล้วก็ Cow Warden นะครับ Bringer of Judgment แล้วก็ Angels of Defiance นะครับเนี่ยสีต่างๆ พวกนี้ก็จะเอามาใช้แต่งได้ ครับผม ชื่อต่างๆนี่ก็ใครเซียน Space Marine ก็เอ้ยใครเซียน 40K ก็มาอธิบายกันก็ได้นะครับ ครับผม โอเค แล้วก็จะมีนี่จะมีชุดเกราะใหม่มาแล้ว เกราะหัวแบบใหม่ครับ ก็คือ Mark 8 Raven Wing นะครับ เกราะหัวแบบนี้ก็จะมาแล้วนะครับ ก็ใครสายแต่งตัวนะครับ รอแต่งกันได้เลยครับผม และสุดท้ายครับ เราจะเปลี่ยนสีตาได้ครับผม Color Lens ก็จะมีเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ ก็ รอเล่นกันได้เลยนะครับ แพทช์นี้นี่สายแต่งตัวน่าจะถูกใจนะครับ เครื่องแต่งตัว ใหม่ๆ เยอะมากเลยครับผม <coughs> แล้วก็ นอกจากเครื่องแต่งตัวต่างๆ แล้วเนี่ยก็จะมีด่านใหม่นะครับ ก็คือ Obelisk นะครับ จะเป็นด่านที่เราจะต้องหมุนไอ้ แท่นหิน Obelisk นะครับ เพื่อที่จะ จัดการกับพลังงานที่ปกป้องออโรราอยู่ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นช่วงท้ายของเนื้อเรื่องไททัสนั่นเอง นะครับ และในด่านนี้ก็จะมีศัตรูใหม่นะครับ ก็คือ Tzaangor Enlightened นะครับ เป็นศัตรูแบบ Major Risk นะครับ ซึ่ง มันไม่ได้มาเฉพาะในด่านใหม่อย่างเดียวนะครับ ทุกด่านที่มี Chaos จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาแล้วด้วยนะครับ ก็รอเล่นกันได้เลย ครับผม สุดท้ายครับ patch 5.0 ก็จะมี เพิ่มทางด้านเทคนิคเนาะก็คือ Frame Generation DLSS และ FSR 3 Support นะครับ โอเค ต่อไปครับก็คือเรื่องของ การเข้าชิงรางวัลต่างๆนะครับ Space Marine 2 ก็เข้าชิง 2 สาขาใน The Game Award นะครับ ก็คือสาขา Best Action Game และ Best Multiplayer Game นะครับ ใครที่อยากจะให้การสนับสนุนนะครับ ก็ไปโหวตได้นะครับ และ Space Marine 2 ก็ได้เข้าชิง Game of the Year ของ Steam Award ด้วยนะครับ ก็สามารถไปโหวตกันได้ครับผม โอเค ส่วนอันนี้เป็นผู้ชนะ การประกวด fan art นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับผม ครับ และสุดท้ายครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ mod support ครับผม เขาบอกว่าในการเล่น PVE แบบ Public นะครับ ก็คือ Operation แบบ Public เนี่ย ต่อไปเราจะใช้ mod ไม่ได้แล้วนะครับ จะใช้ได้เฉพาะในห้อง Private เท่านั้น นะครับ ก็รู้สึกว่าคงค่อนข้างสมเหตุสมผลนะ <laughs> ครับผม ก็ตามนั้นเลยครับ แล้วก็เท่านี้ครับกับอัปเดตข้อมูลใหม่ประจำ เดือน พฤศจิกายน หรือต้นธันวาอันนี้นะครับ ก็ รอกันได้เลยครับ patch 5.0 ครับผม น่าจะเป็น patch ใหญ่อีก patch หนึ่ง ที่มีเครื่องแต่งตัวแล้วก็มีด่านใหม่ มาให้เล่นกันมากมายนะครับ โอเค ก็คงตามนั้นครับ ครับผมก็สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม โอเคครับถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ